เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อ cotton แขนสั้นนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้านุ่มใส่สบายมาก ตัวนี้คือเป็นผ้า cotton พิมพ์ลายแบบ จะมีความเห็น texture ผ้าเบาๆ คือเนื้อจะไม่หนามากนะคะ แล้วก็ด้านในซับเป็น cotton สีพื้น ด้านบนเราจะแต่งเป็นงานปัก อันนี้คือปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ คือปัก scallop ขึ้นมาเป็นชิ้นแบบเป็นแถบโดยเฉพาะ แล้วก็เย็บกดรอบคอ นี่ อันนี้คือปักใหม่ทั้งหมดนะคะ สวยมาก คือด้ายเขาจะมีความเงา diff กันกับตัวผ้า cotton ที่จะมีความ matte มากกว่า แล้วก็เรียงกันเป็น V นะคะ เป็น V เรียงกันแบบนี้จะทำให้ดูแบบเพรียวขึ้น แต่ว่าก็ยังดูหวาน ด้วยความที่มีความรูดพองนะคะ อ้อมยาวจนถึงด้านหลังเลย ด้านหลังก็จะเจาะติดกระดุมเรียงกัน2เม็ด แล้วลายผ้าคือเหมาะ กับสีงานปักเลย คือเขาปักให้ลิงก์กัน สังเกตว่าเฉดมันจะเป็นม่วงโอรสเหลืองเหมือนกันนะคะ เนี่ยแต่ละสีเขาก็จะปักให้มันลิงก์กัน คือสีงานปักมันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม สวยมาก น่ารัก มีทั้งหมด3สีนะคะ มีดำ เลมอน แล้วก็สีขาว ทรงแขนจะเป็นทรงแขนสั้นประมาณศอกนะคะ มีใส่ขอบยางยืด นี่เส้นแบน แล้วก็ไม่มีรั้งถ่วงด้านใน คือทรงแขนเขาจะพองออกอยู่แล้ว มี3สีนะคะ ขาว เลมอน ดำค่ะ เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อ cotton แขนสั้นนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้านุ่มใส่สบายมาก ตัวนี้คือเป็นผ้า cotton พิมพ์ลายแบบ จะมีความเห็น texture ผ้าเบาๆ คือเนื้อจะไม่หนามากนะคะ แล้วก็ด้านในซับเป็น cotton สีพื้น ด้านบนเราจะแต่งเป็นงานปัก อันนี้คือปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ คือปัก scallop ขึ้นมาเป็นชิ้นแบบเป็นแถบโดยเฉพาะ แล้วก็เย็บกดรอบคอ นี่ อันนี้คือปักใหม่ทั้งหมดนะคะ สวยมาก คือด้ายเขาจะมีความเงา diff กันกับตัวผ้า cotton ที่จะมีความ matte มากกว่า แล้วก็เรียงกันเป็น V นะคะ เป็น V เรียงกันแบบนี้จะทำให้ดูแบบเพรียวขึ้น แต่ว่าก็ยังดูหวาน ด้วยความที่มีความรูดพองนะคะ อ้อมยาวจนถึงด้านหลังเลย ด้านหลังก็จะเจาะติดกระดุมเรียงกัน2เม็ด แล้วลายผ้าคือเหมาะ กับสีงานปักเลย คือเขาปักให้ลิงก์กัน สังเกตว่าเฉดมันจะเป็นม่วงโอรสเหลืองเหมือนกันนะคะ เนี่ยแต่ละสีเขาก็จะปักให้มันลิงก์กัน คือสีงานปักมันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม สวยมาก น่ารัก มีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีดำ เลมอน แล้วก็สีขาว ทรงแขนจะเป็นทรงแขนสั้นประมาณศอกนะคะ มีใส่ขอบยางยืด นี่เส้นแบน แล้วก็ไม่มีรั้งถ่วงด้านใน คือทรงแขนเขาจะพองออกอยู่แล้ว มี 3 สีนะคะ ขาว เลมอน ดำค่ะ